สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่มัดมาแชร์ช่อง The Mom Family นะคะ ตอนนี้นะคะธนาคารออมสินปล่อยให้กู้เงินนะคะ หนึ่งหมื่น บาท รวมถึงธนาคารธกสด้วยนะคะ ออมสินเนี่ยปล่อยให้กู้สำหรับผู้มีรายได้อิสระรายได้ประจำไม่ใช่พนักงานของรัฐนะคะ แล้วก็ลูกจ้างภาครัฐอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูเงื่อนไขกัน แล้วก็สำหรับคนที่เคยกู้ไปแล้วนะคะ สามารถขอกู้เพิ่มได้ไหม เดี๋ยวแม่มัดจะมารวมคำตอบในคลิปนี้ด้วยนะคะ เอกสารที่จะต้องใช้มีอะไรบ้าง ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนเป็นแม่ค้านะคะ มีอาชีพเดียวกับแม่มัดเลยนะคะ เดี๋ยวแม่มัดจะมาชี้แจงในคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ แม่มัดก็ขอกำลังใจนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้พี่ๆเนี่ยพลาดข่าวสารดีๆสำหรับคลิปที่แม่มัดจะมาแนะนำเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่มัดมาแชร์ช่อง The Mom Family ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาคุย กับเงื่อนไขของธนาคารออมสินก่อนนะคะ ที่จะปล่อยให้กู้รอบนี้นะ ซึ่งเงื่อนไขเขาเนี่ยก็เหมือนหลายๆรอบที่ผ่านมานะคะ ก็คือเป็นผู้มีรายได้ประจำผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็ธกสเนี่ยก็คือเป็นเกษตรกรนะคะ หรือลูกจ้างภาคเกษตรกรอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสัญชาติไทยอายุต้อง ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ไม่เป็นผู้ที่มีรายได้จากภาครัฐและรัฐวิสาหกิจนะคะ การปล่อยกู้เนี่ยจะให้กู้คนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ การระยะเวลาการปล่อยกู้คือ สามสิบหก เดือน ก็คือ สาม ปีนั่นเองนะคะ แต่เราไม่ต้อง ชำระเงินต้น และดอกเบี้ยยาวนานถึง หก เดือน เราเริ่มไปจ่ายเดือนที่ เจ็ด เลย ซึ่งมันดีตรงนี้นะคะ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจ่ายให้เรา หก เดือน และดอกเบี้ยถูก ใครๆก็ต้องการถูกไหมคะ แม่มัดเองแม่มัดก็ไปกู้มาแล้วนะคะ และรอบนี้นะคะ ก็จะทำการขอกู้เพิ่มด้วย สำหรับคนที่เคยกู้ไปแล้วนะคะ แล้ว สามารถขอกู้เพิ่มใหม่ได้ไหม ได้นะคะ ซึ่งแม่มัดสอบถามทางธนาคารออมสินที่สาขาใกล้ๆบ้านแม่มัดเนี่ยแหละ ถามว่าถ้าเกิดเคยกู้ไปแล้ว สามารถขอกู้ได้ไหม เขาบอกว่าได้นะคะ แต่จะต้องดูด้วยว่าคุณอยู่ในพื้นที่สีแดงหรือเปล่านะคะ แล้วก็เขาจะเข้าไปดูยอดที่เราส่งไปเนี่ย เราเอ่อส่งไปแล้ว เราส่งวันคาดเคลื่อนไหม เราติดแบ็คลิสต์ไหม ติดบูโรไหมนะคะต้องพูดก่อนนะคะ สำหรับคนที่ติดบูโรแบ็คลิสต์บางคนกู้ได้นะคะ บางคนกู้ไม่ได้ จะต้องลองทำเรื่องดูก่อนนะคะ ซึ่งเอกสารเอกสาร แม้ลิ้นติดอีกแล้วนะคะ ซึ่งเอกสารที่จะต้องใช้นะคะสำหรับคนที่มีรายได้ประจำคือสลิปเงินเดือน หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ แล้วก็บัญชีเงินเข้าเงินออกแบบนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นแม่ค้าอาชีพอิสระนะคะใช้สมุดบัญชีนะคะ แล้วก็ แผนที่นะคะแผนที่ที่เราขายของนะคะหน้ารูปรูปถ่ายหน้าร้านอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเราเรายื่นไปตอนนั้นแม่มัดยื่นไปสาม สามแบบนะคะแล้วเขาก็จะไปเช็คซึ่งแม่มัดเนี่ยหนี้เยอะนะคะแต่ว่าแม่มัดไม่เคยติดบูโรก็กู้ได้แต่ตอนนั้นก็คือรอนานนะคะแล้วก็มารอบสองเนี่ยกู้ไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้ทำการผ่อนชำระของออมสินนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีแดงด้วยสำหรับรอบรอบที่สองนะคะแล้วก็ช่วงการเปิดเนี่ยบางคนบอกว่าเปิดประมาณกลางมิถุนาบางคนเปิดพฤษภาเดี๋ยวจะต้องไปดูในแอปพลิเคชัน MyMo เพราะว่าธนาคารเนี่ยเขาจะเปิดให้ลูกค้าของออมสินที่มีแอปพลิเคชัน MyMo ก่อนและมีความต้องการสินเชื่อนั้นสามารถทำการขอสินเชื่อสู้ภัยโควิดนะคะซึ่ง สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงและมีแอปพลิเคชัน MyMo สามารถขอกู้ได้ก่อนนะคะขอกู้ได้ก่อนแล้วก็ต่อไปเนี่ยทางธนาคารออมสินนะคะเขาก็จะเปิดทยอยเปิดลงทะเบียนขอสินเชื่อเป็นระยะระยะซึ่งระยะแรกเนี่ยจะเปิดให้ลูกค้าของเขาก่อนนะคะก็คือนั่นแหละเป็นเป็นรอบๆเป็นระยะระยะแล้วก็ต่อไปต่อไปปุ๊บเขาก็จะเปิดให้คนที่ไม่มีแอปพลิเคชัน MyMo และอยู่ในพื้นที่สีแดงทำการขอกู้ได้ก่อนต้องบอกก่อนนะคะถ้ากู้เต็มวงเงินก็คือตัดเลยนะคะกู้เต็มวงเงินแล้ว หนึ่งหมื่นล้านบาทก็พอครบวงเงินปุ๊บเขาก็ปิดเลยนะคะแบบนี้ทุกๆครั้งทุกๆรอบเลยซึ่งมาตอนรอบสองเนี่ยโอ้โหบางคนกู้ได้เคยกู้ไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาทก็กู้ได้เพิ่ม ห้าหมื่น เลยบางคนกู้ ห้าหมื่น ไปแล้วก็สามารถกู้เพิ่มได้ หนึ่งหมื่น อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะกู้ลองทำเรื่องดูนะคะซึ่งแม่มัดเป็นลูกค้าของออมสินนะคะแล้วตอนนี้แม่มัดจ่ายมาหกงวดแล้วและแม่มัดจะทำการขอกู้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะซึ่งตอนนี้นะคะแม่มัดไม่ได้ขายของนะคะแม่มัด ได้รับผลกระทบและเชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันตอนนี้ จากทุกคนที่เคยหาเงินเข้าบ้านได้ทุกวันตอนนี้เชื่อสิอาทิตย์หนึ่งอ่ะหาเงินเข้าบ้านได้แค่สามวันห้าวันนะคะและสำหรับพี่ๆคนไหนที่มีเด็กมีลูกเยอะอันนี้อีกแล้วค่ะนะคะอึ้งหนักเลยนะคะหนักเลยเพราะว่า เดี๋ยววันที่หนึ่งโรงเรียนเปิดนะคะค่าชุดค่าเสื้อผ้ามาอีกตรึมนะคะอันนี้เราไม่ได้โทษใครนะคะเราก็โทษตรงโควิดนี่แหละเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีโควิดอ่ะโรงเรียนก็ต้องเปิดแล้วแม่มัดก็ต้องมีรายได้เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ คนอื่นๆอ่ะก็คือโควิดยิ่งรับจ้างทั่วไปนะคะตอนนี้จะเข้าไปตัดต้นไม้อะไรตอนนี้ก็คือเจ้าของบ้านบอกงดก่อนเลยนะคะห้ามห้ามห้ามเข้าไปให้รอโควิด ให้มันหยุดไปก่อนนะคะถึงสามารถเข้าไปรับจ้างทั่วไปได้นะคะซึ่งนี่อันนี้เป็นผลกระทบจริงๆนะคะที่แม่มัดได้รับมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วต้องการกู้กู้เลยค่ะนะคะทำเรื่องทำเอกสารกู้ให้เรียบร้อยนะคะขอให้ผ่านทุกคนนะคะสำหรับตัวแม่มัดเองแม่มัดก็จะลองกู้อีกหนึ่งครั้งค่ะนะคะลองดูด้วยตัวเองว่าผ่านหรือว่าไม่ผ่านนะคะเพราะว่า เงื่อนธนาคารเนี่ยแต่ละสาขาเขาจะมีเงื่อนไขของเขานะคะ ก็พี่ๆท่านไหนอยากจะกู้ก็กู้เลยค่ะ เคยกู้ไปแล้วก็ทำการกู้อีกหนึ่งรอบนะคะ เรากู้ผ่านแอปพลิเคชันก่อนนะคะ เรายังไม่จำเป็นต้องเดินผ่านไปธนาคารสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการจะกู้นะคะ เราสามารถไปทำการขอเปิดบัญชีแล้วมีแอปพลิเคชัน MyMo นะคะ ก็กู้ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูเงื่อนไขกันอีกหนึ่งรอบนะคะ คลิปนี้แม่มัดมาแจ้งเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดแม่มัดพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและติดตามแม่มัดด้วยนะคะ จะได้มีข่าวสารดีๆแบบนี้มาแจ้งพี่ๆตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ